สวัสดีค่ะ
สำเนาถูกต้องวิกกี้อวดโมเมนต์สุดน่ารักกับลูกสาวน้องวิริน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกชื่อดัง เวียร์ ศุกลวัฒน์กับวิกกี้พีมนยา ที่ตอนนี้ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อน้องวิรินกำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งรักทั้งหลงไม่ไหว โดยเฉพาะคุณพ่อเวียร์ที่เห่อลูกสาวคนนี้มากๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่วิกกี้ เธอก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์สุดน่ารักกับลูกสาว น้องวิรินน่ารักที่สุดเลยค่ะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า โคอาล่ากินเอ็มร้อย ท่ามกลางแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของสองแม่ลูกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว บอกเลยค่ะว่าสำเนาถูกต้อง หน้าตาถอดแบบกันมาเลย แถมผิวพรรณก็ยังดีมากทั้งคู่อีกด้วย หน้าตาเหมือนกันทั้งบ้าน ลูกสาวก็ยังมีแววเข้าวงการบันเทิงตามรอยคุณพ่ออีกด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ